เราไปต่อที่อาพิมพ์ประไพไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวใจเพชรกล้าจนที่เคารพ กราบคารวะครูทุกท่าน และพี่น้องที่บำเพ็ญคุณงามความดีทุกท่านค่ะ ชื่อโจ้นะคะ พิมพ์ประไพหวานชื่น อายุ 62 ปีจากจังหวัดกระบี่ นะคะ อดีตก็เป็นข้าราชการครูบำนาญนะคะ เกษียณมา2 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็อยากจะมาพูดเรื่อง การได้ประสบการณ์จากที่การไปเข้าค่ายที่ภูผาฟ้าน้ำเมื่อวันที่ 7 ถึงวันที่ 12 มิถุนาที่ผ่านมาค่ะ ก็จากการที่ไปเข้าค่าย ก็ได้ไปเห็นสภาพความเป็นจริงในการเป็นอยู่ของพี่น้องหมู่ มวล มิตรดีทุกท่านนะคะ เพราะว่าจากการดู YouTube นะดูทีวีดู YouTube มันก็แค่เป็นภาพ ทีนี้ได้ประสบการณ์จริง ได้ไปอยู่ตรงจุดนั้น 4 5 6 วัน รู้สึกว่ามีความประทับใจ นะคะซาบซึ้ง ท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็พี่น้อง ที่อยู่ณที่แห่งนั้น หลังจากที่กลับมาถึงบ้าน ก็ได้นำประสบการณ์ ที่ไปพบเห็นมาเล่าให้ คุณสามีฟังแล้วก็ลูกๆฟัง ทุกคนก็รับฟังเป็นอย่างดีนะคะ ถึง โจ้เนี่ยอยากจะ ให้สามีแล้วก็ลูกๆเนี่ยได้ปฏิบัติ เหมือนที่ได้ไป ปฏิบัติมาที่ภูผาฟ้าน้ำแต่ก็คง ลูกๆและสามีคงทำไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ จะไป นึกเคืองใจอะไรลูกและสามี เพราะว่าเขาก็ยังอยู่ในสังคมนะคะ ลูกยังทำงานสามีก็ยังมีเพื่อนมีอะไรส่วนโจ้นี่ก็อยู่บ้าน นะคะก็สามารถปฏิบัติตัวเองได้ค่ะ ทุกวันนี้หลังจากกลับมาจาก ภูผานะคะ ไม่สามารถทานเนื้อสัตว์ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันผิดต่อศีลข้อที่1ใน5ข้อ เพราะว่ากลับมาทบทวนชีวิตที่ผ่านมาก็ยังรู้สึกผิด ว่าการที่เรากินเนื้อสัตว์โดยที่เราไม่ได้ฆ่าด้วยตัวด้วยมือของเราเองเนี่ย คิดว่าคงไม่บาปเราคงคิดว่าเราถือศีลห้าบริสุทธิ์แล้ว แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่ จากการไปฟังจากอาจารย์หมอเขียว พูดหรือท่านพ่อครูพูดนะคะจากการฟัง YouTube ก็กลายเป็นว่าเราก็ยังผิดศีลในข้อที่หนึ่งเรายังไม่ อะไรเขาเรียก ไม่ยังไม่ครบ5ข้อยังไม่บริสุทธิ์รู้สึกว่า มันยังเป็นทุกข์นะแต่หลังจากที่ว่าไปภูผากลับมาแล้วเนี่ย ก็ทานเนื้อสัตว์ไม่ได้แล้วค่ะ พอพูดถึงเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรอย่างนี้มันรู้สึกว่ามันมีจิตสำนึกมันมาว่า มันไม่ใช่นะมันไม่ถูกต้องนะมันกินไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันกลายเป็นว่า พอเห็น ร้านอาหารที่มีทำด้วยเนื้อสัตว์ ก็จะดูแล้วก็มันไม่อยากจะกินขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เลยปัจจุบันนี้ก็พยายามหาพืชผักที่ว่า ของพื้นบ้านนะคะเอามาทำทานกินก็กินรสจืด ก็พอดีซื้อ เกลือดอกเกลือมา ก็ใส่แต่เกลือแล้วก็ยังใส่ซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วตาเด็กสมบูรณ์นะคะ เพราะว่ามันยังมีอยู่ซื้อไว้หลายขวด ก็กะว่าจะใช้หมดไปแล้วอนาคตก็คิดว่า อยากจะปฏิบัติตัว ตามที่ได้ไปประสบเห็นมานะคะ ตอนที่ว่าไปอยู่ที่ภูผาพอกลับมาน้ำหนักก็ลดมาชั่งน้ำหนักนะคะตอนไป65กิโล พอกลับมาก็เหลือ62กิโลครึ่ง มันก็หายไป2กิโลกว่า ตัวก็เบาสบายขึ้นมาก แล้วก็รู้สึกว่า มันกระชุ่มกระชวยนะคะมันไม่อึดอัด แล้วก็คิดว่าเรามาถูกทางแล้ว แล้วก็มันแค่ 4-5 วันนี้มันทำให้เราเห็นแล้วว่า สุขภาพเรารู้สึกว่ามันไม่อึดอัดค่ะถ้าไม่ได้ไปที่ภูผาฟ้าน้ำได้ไปปฏิบัติจริงก็เรียกว่าประสบการณ์จริงนะ ก็ยัง ไม่รู้นะคะ แล้วก็ตอนที่ไปภูผาเวลาเข้าห้องน้ำ ใน 4-5 วันนั้นก็สังเกต อุจจาระของตัวเองว่าโอ้มันถ่ายออกมานิ่มแล้วก็เป็นสีเขียวมีแต่สีเขียวไม่มีสีอื่นปะปนแล้วก็ไม่มีกลิ่น รู้สึกว่าโอ้ย มันทำไมมันแปลกประหลาดมหัศจรรย์นะคะ ก็อยากจะเล่าสู่ให้ พี่น้องหมู่มิตรดีท่านครูรู้ ว่า มันใช่แล้วค่ะที่ว่าเราต้องปฏิบัติตนตามท่านอาจารย์หมอเขียว สอนแนะนำนะคะถูกต้องเลยนะคะแล้วก็จะไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วค่ะหลังจากนี้ไป ชีวิตที่ยังเหลืออยู่ก็จะขอ ปฏิบัติธรรมนะคะก็ได้ไป สมัครเข้าค่ายอุโบสถศีลนะคะแล้วก็มิตรดีก็คือน้องแทม นะคะอาหมวยหมวยก็แนะนำนะคะว่าควรจะทำตัวอย่างไร อะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อได้จะมาคุ้นเคยกับพี่น้องทุกๆคน ก็เป็นคนใหม่นะคะขอกราบ อยู่ในที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไม่เคยส่งการบ้านก็ ฝึกทำดูตามน้องแทมแนะนำมานะคะ ก็สุดท้ายก็ ยังมีโรคประจำตัวอยู่2โรคหลังจากเกษียณนี้ก็ พอไปหาหมอ ก็หมอบอกว่าเป็นโรคความดันแล้วก็เป็นโรคไขมัน ทีนี้พอกลับมาจากภูผาเนี่ยก็ไม่ทานเลยค่ะยาก็ตั้งอยู่ไว้ ตั้งเอาไว้ก็ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นผลดีผลร้ายต่อสุขภาพหรือเปล่าคะ อยากจะขอคำแนะนำด้วย แล้วก็ ตอนนี้ก็ทำน้ำดื่มสมุนไพร นะคะจากที่เห็นมาก็เอาใบเตยนะคะที่ปลูกไว้ข้างบ้านแล้วก็ต้น watercress บัวบกบ้านๆนะคะบัวบกบ้านก็เอามาปั่นแล้วก็เอามาทำกิน นอกจากตัวเองกินแล้วนะคะก็ ให้ลูกดื่มด้วย นะคะก่อนไปทำงาน เขาก็ดื่มดีนะคะเขาก็ไม่แอนตี้อะไร อันนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจก็จะตะล่อมตะล่อมทำอาหารมังสวิรัติเนี่ยให้ลูกทานทีละนิดทีละนิดสามีทานทีละนิดแต่ว่าไม่ได้บังคับนะ ก็คือพูดแบบกรอกหูไปทุกวันทุกวัน เขาก็ยอมรับฟังดีนะคะเขาคล้อยตามแต่เขายัง ปฏิบัติไม่ได้เหมือนอาโจ้ค่ะเพราะว่า อาโจ้ไม่ได้ไปอยู่ในสังคมภายนอกแล้วนะคะอยู่กับตัวเองนะคะเพื่อนมาชวนไปเต้น ลีลาศแอโรบิก dance อะไรอย่างเงี้ยคือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไม่คือมันไม่ใช่อ่ะมันใจมันไม่ได้ไปทางนั้นแล้วนะคะ ก็เลยมาปฏิบัติอยู่ทางนี้รู้สึกว่ามีความสุขใจมากกว่านะคะมีความสุขใจมากก็ขอขอบพระคุณนะคะหมู่มิตรดี ที่เอ่ยชื่อมาก็คือน้องแพม นะคะอาหมวยหมวยแล้วก็ พี่กุ้ง นะคะขากลับจากภูผาฟ้าน้ำก็นั่งรถตู้มากับพี่กุ้ง นะคะแล้วก็บ้านอยู่กระบี่ใช่ไหมคะก็มาลงที่ทุ่งใหญ่ก็นั่งรถกันมาพี่กุ้ง ที่อยู่จังหวัดยะลานะคะพี่กุ้งแกก็แนะนำนะแนะนำเรื่องการใช้ชีวิต เรื่องปฏิบัติตัวอยากรู้อะไรถามพี่กุ้งพี่กุ้งตอบได้หมดเลยอันนี้ก็ขอ ขอบพระคุณพี่กุ้งด้วยนะคะ แล้วก็น้องแทม อาหมวยหมวยนะคะที่เอ่ยชื่อไป นะคะที่ว่า ยังที่ว่าสนิท ตอนไปภูผานี่ก็คือขึ้นไปคนเดียวนะคะไปพักที่ชะอวดก่อนหนึ่งคืน สามีไปส่งแล้วก็ไปพักที่สวนสามอีกหนึ่งคืนแล้วถึงก็ต่อไปภูผา ด้วยจิตมุ่งมั่นว่าอยากจะไปให้ได้ก็มีความสุขค่ะได้ไปมีประสบการณ์อยู่ตรงนั้น สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์หมอเขียว นะคะครูรู้ทุกท่านนะคะหมู่มิตรดีที่ไปได้ไปพบปะพบเจอได้คุยกันทั้งในรถทั้งที่นู่นทุกท่านนะคะที่ไม่ได้เอ่ยนามทุกท่านก็ ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวอันนี้ก็ขอขอบพระคุณ ไว้ณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อนุโมทนากับ คุณอาพิมพ์ประไพนะคะที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆจากการได้ไป บำเพ็ญที่ภูผานะคะ ออนก็เชื่อว่าคนที่ได้ขึ้นไปที่โน่นก็จะได้รับ พลังดีๆจากหมู่กลุ่มที่ภูผานะคะกลับมา ขนาดมีจิตตั้งมั่นเลยนะคะจะเลิกทานเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาดเลยเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะออนขออนุโมทนาด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่โสเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะก็ขออนุโมทนาอีกคนหนึ่งนะคะ ในการที่เลิกเนื้อสัตว์ได้ค่ะ ก็ยินดีด้วยที่เลิกได้ค่ะ แล้วก็ ยังมีอีก สองประเด็นก็คือ อาโจ้ถามว่าเลิกทานยาความดันกับไขมันจะเป็นอะไรไหมใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ กลับมากันเลยค่ะ
ค่ะ
ตั้งอยู่เอาไว้เฉยๆ
ค่ะอันนี้ ให้ดูจากตัวเองนะคะ ให้ดูว่า ก่อนหน้านี้ที่ทานยาอยู่ประจำอาการเป็นอย่างไร แล้วหลังจากที่ตอนนี้ที่ท่านไม่ทานเนี่ย มีอาการอย่างไร ผิดปกติอะไรไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ผิดปกติอะไร อาการทุกอย่างปกติดี สบายเบากายเหมือนเดิม ก็หยุดได้ไม่เห็นก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าเหมือนสมัยก่อนหน้านี้ที่ทานยา ถ้าไม่ได้ทานยาแล้วจะมีอาการ ปวดมึนศีรษะหรือไม่สบายตัว พอทานยาแล้วดีขึ้น ก็ให้ทาน แต่ถ้าตอนนี้ปกติดีทุกอย่าง ก็ไม่จำเป็นต้องทาน ก็ลองวัดดูนะคะ ลองวัดความดันดูว่า ตอนนี้ความดันปกติไหม
ค่ะ
ส่วนเรื่องไขมันนะคะ ไขมันนี้มันจริงๆแล้วเขาเหมือนแพะรับบาปนะคะ ก็เหมือนเป็นตัวแพะเลย จริงๆ กินหรือไม่กินเนี่ย ยาลดไขมันเนี่ยตัวเองอะนะคะ อย่างเคยเล่าไว้ในหลายๆคลิปแล้วค่ะ ไขมัน399อะค่ะ แล้วไม่ได้ทานยาอะไรเลย ไม่ได้ทานยาอะไรเลย เพียงแต่เราปรับสมดุลแบบของเรานี่แหละ ทานอาหารแบบไม่มีเนื้อสัตว์ แบบนี้ค่ะ มันก็ลงมาเป็นปกติ โดยที่ไม่ต้องใช้ยาเลย แล้วตอนที่มีไขมันอยู่ที่เขาบอกว่าไขมันเยอะๆ และมันจะเป็นอันตราย ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเราเป็นอยู่หลายโรค แต่พอโรคอื่นหายหมด ตัวไขมันก็ไม่เห็นเขาจะมีปัญหาอะไร จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ โอ้โห มันเป็นตัวที่ต้องใช้ยาจริงๆอ่ะ ใช้อยู่นั่นแหละ โดยที่ว่าใช้ไปตลอดชีวิตก็ไม่รู้จะใช้ไปทำไมเหมือนกัน
ก็รู้สึกว่า <coughs> ตอนนี้ไม่มี ไม่มีปกติดีอะค่ะก็คือเหมือนก็เลยไม่อยากจะทาน <coughs> ก็ตั้งอยู่ เพราะว่าเขาให้ทีหนึ่งช่วงโควิดเขาให้ทีหนึ่ง3 เดือนให้มาเยอะมาก เห็นแล้ว
ใช่
ไม่ ไว้เลยอะค่ะ
ค่ะ ก็ลองดูนะคะก็อย่างตัวเองอะค่ะ ตัวพี่เองนี่พิสูจน์มาแล้วเรื่องไขมันเนี่ยค่ะ พิสูจน์ชัดแล้ว แล้วก็ รู้ชัดแล้วว่า ไม่กินก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเลย ไม่เกี่ยวกับไขมันเลย <laughs> ยาที่เขาให้ กินไปตลอดชีวิต เอาถ้าไม่กินก็แสดงว่ามันต้องเป็นอีก มันก็อยู่อย่างเงี้ยคือ มันเป็นปัญหาโลกแตกกับยาไขมันนะคะ ตอนนี้ <laughs> ล
ค่ะ
องดูตัวความดันนะคะ ลองดูตัวความดันว่าความดันปกติไหม แล้วหรือว่า มีอาการปวดมึนศีรษะหน้ามืดหรืออะไรไหมแต่ถ้าไม่มีอาการแบบนี้ก็ไม่ต้องไปกังวลค่ะ ตัวชี้วัดของเราก็คือ สบายเบากายมีกำลัง เป็นอยู่ผาสุกอย่างที่อาไพเราะเล่ามานี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นตัวชี้วัดที่ดีแล้วอะค่ะ มันเป็นตัวชี้วัดที่มาถูกทางแล้ว อันนี้ยาก็น่าจะไม่ใช่ประเด็น ก็ลองดูนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่บอกว่า ไม่ทานเนื้อสัตว์แล้ว แต่ยังแอบหวังลึกๆว่า ทุกคนในบ้านจะต้องไม่ทานด้วย โดยที่ไม่ออกทางปาก แต่ใจยังอาจจะคิดว่าเอ้ยสักวันหนึ่งทุกคนจะต้องมาทำเหมือนเรานะ อันนี้ก็หวังได้แต่อย่าหวังมาก อย่ายึดมาก เขาเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ เราทำที่เรานับหนึ่งที่เราแล้วกัน เพราะว่า มันยากที่เราจะไปให้คนข้างตัวจะมาเหมือนเราเนี่ยมันยากมาก มันยากมากนอกจากเราทำใจที่ตัวเราเองว่าเขาเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ถึงเวลาเขาก็เอาของเขาเองเขาทุกข์เกินทนเขาก็หันมาทำเอง หรือเขาเจอสัตบุรุษของเขาเขาก็จะหันมาทำเอง เราก็ทำปกติของเราไปแบบ ทำตัวอย่างที่เราให้เขาเห็นแค่นั้นก็พอ นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เห็นมุมที่พี่โสภาพูดเมื่อสักครู่เหมือนกันนะคะจากคำพูดของเราว่าพอเราไปเจอสิ่งที่ดีๆแล้วเนี่ยเรา ก็จะคิดถึงคนรอบข้างเราที่เราปรารถนาดีต่อท่านแล้วเราก็จะไปมีความหวังกับสิ่งนั้น ที่ฟังดูมีความหวังค่ะเห็นความหวังอยู่บอกว่า ก็พยายามวางใจไปด้วยอยู่นะคะท่านมีความหวังแต่ว่าก็ รู้ว่ามันหวังไม่ได้ก็สลายก็ล้างไปด้วยอยู่นะคะ มันอาจจะโผล่มาอีกคืออย่างการที่เรา จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยเราก็หรือว่าเราพูดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆคนรอบข้างอาจ จะมีโอกาสได้ยินอยู่นี่เราคือเรามีหวังอยู่ มีหวังที่เขาจะมาคิดพูดทำแบบเรานะคะ ส่วนที่จะทำให้ ไม่เป็นตามที่หวังเพราะว่านี่มันคือมีกิเลสอยู่นี่แหละค่ะ มันมีกิเลสอยู่กิเลสมัน จะนำเรื่องร้ายมาให้ พลังตัวนี้จะเป็นพลังที่ทำให้ ไม่ได้ดั่งใจหมายเราเพราะเรามันมีตัวที่อยากได้ดั่งใจหมายอยู่นะคะ ให้เราตั้งใจแบบนี้ค่ะตั้งจิตใหม่เลยว่า เราจะ ภาคเพียร พึ่งตนเรียนรู้เนี่ยเรียนรู้พึ่งตนเรียนรู้การพึ่งตนน่ะ แล้วเราจะช่วยคนที่ศรัทธา เอาอย่างนี้ก่อนนะคะ คนที่ศรัทธาเนี่ยท่านจะศรัทธาได้จากการที่เห็นเรานี่แหละ เราจะทำตัวอย่างที่ตนก่อนทำตัวอย่างที่เรานะคะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นถ้าท่านศรัทธาแล้วเราก็จะช่วยท่านเมื่อท่านศรัทธา
ค่ะ
ตอนนี้น่ะที่เราทำอยู่เนี่ยแต่การเชื่อมกับครอบครัวเราก็เชื่อมตามปกติเลยนะคะทำอาหารเนี่ยจะทานด้วยไหมอะไรแบบเราเป็นเรา ทานก็ได้ไม่ทานก็ได้อย่างเงี้ยคือท่านจะทำอะไรเนี่ยก็เป็นแบบว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไปเลยค่ะ เราจะไม่ได้เป็นพรหมสามหน้าพรหมสามหน้านี่คือยินดีเมื่อ ได้ดั่งใจเราอยู่ตอนนี้เรามัน ทุกชีวิตน่ะทุกชีวิตเวลาได้เห็นสิ่งดีๆแล้วก็จะปรารถนาให้สิ่งดีนั้นเกิดขึ้นกับคนที่อยู่รอบข้างเราด้วยค่ะ คนที่เราปรารถนาดีด้วยแต่ตอนนี้เราทำที่เราก่อนแล้วตอนนี้เห็น ยินดีด้วยนะคะกับการมาส่งกันบ้าน การมาส่งกันบ้านนี้คือทำให้หมู่ได้รู้จักเราเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็เป็นการที่เอาตัวเราเข้ามาในหมู่มิตรดีที่เราบอกว่าเราจะ คบและเคารพมิตรดีเราจะรับฟังมติหมู่เหล่านี้การจะได้รับฟังมติหมู่ต้องเข้ามาในหมู่ก่อนนะคะ เข้ามาในหมู่ก่อนแล้วเรื่องราวต่างๆที่จะดำเนินต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เราได้ทั้งรับฟังหมู่มิตรดี ที่ท่านมาส่งการบ้านกันแล้วเอาประสบการณ์ของแต่ละท่านมาให้เราได้เรียนรู้ด้วยค่ะ ขณะเดียวกันเนี่ยเราส่งการบ้านของเรานี่เพื่อนๆก็ได้ร่วมเรียนรู้ด้วยนะคะ แล้วมีมุมต่างๆเนี่ยมีการเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะทำให้เราได้ประโยชน์ร่วมกันก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็มีแม่ไก่ที่แนะนำเส้นทางของการที่ให้เข้ามาสู่การ คบและเคารพมิตรดีด้วยนะคะอนุโมทนาด้วยค่ะ เมื่อกี้พี่โสภาเรียกชื่อว่าอาไพเราะนี่พูดผิดหรือพูดถูกหรือชื่อไพเราะด้วยคะ
ชื่อพิมพ์ประไพค่ะ
น่าจะพูดผิดค่ะขออภัยค่ะ
ชื่อ
<laughs> ขออภัยค่ะ
นี่หน่อยฟังนี่คือหนึ่งท่านชื่อพิมพ์ประไพสองท่านชื่อโจ้ใช่ไหมคะ
เล่นชื่อโจ้ค่ะ
ชื่อเล่นว่าโจ้ค่ะพอพี่โสภาบอกอาไพเราะนิดหน่อยก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งหรือเปล่า ค่ะ
ผิดค่ะพูดผิดค่ะขออภัยค่ะ
ค่ะ โอเคได้รู้ร่วมกันนะคะสมาชิกใหม่ส่งการบ้านของเราอาพิมพ์ประไพหรืออาโจ้นะคะค่ะยินดีที่ได้รู้จักและได้ร่วมบำเพ็ญค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ตอนนี้ถึงคิวอาเท่ค่ะ